โรงเรียนบ้านมอสมบูรณ์มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจุรีพร ทาพวง ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายของการเป็นคนดี คนเก่ง และพัฒนาสมรรถนะอาชีพ ให้สอดคล้องกับความถนัดและความสนใจของนักเรียน และได้จัดทำรูปแบบการสอน A สี่ Model ขึ้น ดังนี้ เอ หนึ่ง Ask ขั้นการตั้งคำถามหรือการกำหนดปัญหา และทำความเข้าใจถึงปัญหา นำไปสู่การแสวงหาความรู้จากสารสนเทศ เอ สอง Approach ขั้นการแยกข้อมูลหรือปัญหา และวางแผนปฏิบัติหรือการแก้ปัญหา โดยใช้ Mind Mapping เอ สาม Action ขั้นการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับตนเอง โดยมีครูเป็นโค้ช เอ สี่ Ability ขั้นการนำไปใช้ สามารถนำความรู้ที่ได้รับถ่ายทอด ไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม โดยประยุกต์ใช้การสอนแบบ Active Learning ทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด การค้นคว้าหาคำตอบด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน และนำนวัตกรรม A สี่ Model บูรณาการผ่านกิจกรรมพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ดังนี้ ต้นกล้ามัคทายกน้อย ส่งเสริมให้นักเรียนทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ต้นกล้ามบพอเพียง ผ่านการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน และบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาชีพ จัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ไข่เค็มมบพอเพียง ซึ่งเป็นผลผลิตจากการเลี้ยงเป็ดของนักเรียน นำมาแปรรูป โดยให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ทดลอง และนำผลผลิตสู่ตลาดนัดในชุมชนโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง น้ำยาล้างจานจากน้ำมะนาว ซึ่งเป็นผลผลิตจากการปลูกผักในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน นำผลิตภัณฑ์ที่ได้ ออกขายสู่ตลาดนัด และยังมีกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงอื่นๆ เช่น กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า และกิจกรรมธนาคารขยะการฝึกอาชีพให้กับนักเรียน กิจกรรมผมสั้นผมสวย โดยให้นักเรียนฝึกตัดผมชาย สระ ซอยไดร์ให้กับเพื่อนพี่น้องในโรงเรียน ชาวบ้าน และผู้ปกครอง โดยสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพในอนาคตของนักเรียนได้ ผลจากการจัดกิจกรรมเรียนรู้ดังกล่าว ได้นำมาบูรณาการสู่การจัดการเรียนการสอน ส่งผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ได้มีการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม การจัดการศึกษาที่บูรณาการสี่สหวิทยาการ เน้นการนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหา นำทักษะที่ได้เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ ออกแบบ และพัฒนาขั้นตอน จึงส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน ปล่อยอิสระ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม กิจกรรมส่งเสริมดนตรี กีฬาให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนได้เล่นกีฬาและดนตรี ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันซออู้ ประเภทเดี่ยวหญิง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม A4 MODEL สู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเรียนรู้ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การทำความดี ผ่านการเรียนรู้โครงงานคุณธรรม ทำให้ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ กิจกรรมคัดแยกขยะ คิดก่อนทิ้ง โดยใช้การอบรมแบบ Active Learning นักเรียนทิ้งขยะถูกที่ รู้จักการคัดแยกขยะ ทำให้โรงเรียนสะอาด น่าอยู่ นักเรียนอยากมาโรงเรียนทุกๆวันเลยค่ะ วินัยดี มีวิชา กีฬาเด่น เป็นโรงเรียนของชุมชน